สวัสดีผมครับผมนายซีอุดนะครับเรียกว่าเกม Fallout New Vegas นะครับผม โอเคคราวนี้ผมจะมีเรื่องคุยก็คือ ผมจะลองทดลองนะครับว่า ระหว่าง ถ่ายแบบ full size กับ half size มันต่างกันยังไงนะครับ ก็จะถ่ายอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโอเค ยี่สิบ นาทีอาจจะจบก่อนนะครับ เพื่อประหยัดดูกันว่ามันหนักแค่ไหนนะครับ ถ้า full size มันไม่หนัก ไปกับคอมของผมก็โอเค ก็จะถ่ายไปครับ แต่ว่าถ้ามันหนักไปผมก็ปรับเปลี่ยนเป็น half size เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันมันมันจะสวยแบบไหนนะครับ เพราะว่าเห็นผมได้ยินมาว่าถ้าถ่ายแบบ full size จะให้ภาพสวยเหมือนที่คุณเห็น เหมือนที่ผมเห็นนะครับ half size อาจจะลดลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็พอดูได้ นะครับ แต่ก็ยังเดี๋ยวต้องขอลอง ก่อนนะครับ เพราะว่า full size เนี่ยคือมันหนักชิบหายแน่นอน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือผมปรับเป็น เอ่อหกสิบ เอฟ พี เอส ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะไม่ให้คุณเห็นเนี่ย ผมจะให้คุณเห็นแบบว่าค่อนข้างจะไหลลื่นพอสมควรเลย นะครับ โอเค ช่างหัวมัน เรามาต่ออะไรกันดีกว่านะครับ คือเหมือนเขารู้แล้วว่าเราต้องมาทางนี้แน่นอนอะก็เลยปรับมาทางนี้ให้นะครับ ก็มาเป็นอย่าง ปืนแม่งรัววะ โอเค เปลี่ยนดีกว่าวะ ไม่ไหว มันเด้งเกิน เด้งมากอะ โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็นคาวบอยแล้วกันนะฮะ ปืนนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่แค่ว่ามันจะยิงเบาแค่นั้นแหละ โอเค เห็นแล้วใช่ไหม You have zero change. โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ ตรงนี้นิดนึง ที่จริงเราก็อ้อมไปก็ได้นะ แต่ผมขี้เกียจนะ ก็เลยต้องใช้ทางกระจัดนะครับ ซึ่งเป็นทางทะเลทราย ซึ่งเป็นทางที่อันตรายพอสมควร แต่ถ้าถามว่ามัน เน้น ถ้าคุณต้องการจะปั๊มเวลนะครับ ก็มาที่นี่ก็ได้ เพราะที่นี่แม่งก็มีพวกสกอร์เปียนโผล่มาเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วแต่คุณชอบเลย เลเค เอ่อ ในปี สองพันเจ็ดสิบเอ็ด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เอ่อ พวกหน่วย พวก พวกหน่วยที่ Ranger เนี่ย ของเนวาดา แล้วก็ Ranger of New California Republic เนี่ย เจอกันที่นี่นะครับ ก็มีการตกลงอะไรสักอย่างบลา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  อันนี้ของเนวาดานะครับ ถ้าจะพูดเห็นก็คือ Desert Ranger นะครับ ก็เป็นหน่วยทะเลทรายของนี่คือหน่วยทะเลทรายนะครับ นี่คือหน่วยหน่วยของเอ่อ เอ็น ซี อาร์ อยู่แล้ว
Coming from the north?
Attack Lipton burn and kill everyone.
What? There's no way. We're miles from the Colorado. They...
โคโคฮาร์ดอย่าพยายามทำอะไรมากมายนะฮะ
Looks like we got a new...
เออ ยูสโฟตี้โฟเต
Hell, no, look, I appreciate... I need to get the caravans moving again. Thanks. Any luck up by the track?
อ๋อโอเค
Come back when...
นี่นะนี่คือภารกิจนะครับ ก็เราต้องทำภารกิจนี้แหละ สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาไอ้นี่ให้ได้ clear out the crater on the road of Evalet ที่ไหนวะ อ่า เจอแล้ว ไว้ ตาย ระเบิด บิน เรียบร้อย เป็นปืนที่เรียกว่าเร่ง เร่งให้จบไวๆ เรียบร้อย กระเด็นเป็นสามยอดนู่นเลย เคลียร์ ยังครับ ยัง ยังไม่หมด ตัวไหนอีกวะ เรียบร้อย หมด
Appreciate the help.
มาตินมา เอ็น ซี อาร์ Frame Gain
No, I...
ได้ ได้ Service Rifle นะครับ ไม่ค่อยกลัวนะกู เอ้า โอ้แม่งมันดงรังนี่หว่า หัวดับไป ดูซิมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ไอคนนี้ดีกว่า ว่าละทำไมมันยิงเร็ว ยิงแรงจัง
What's going on, man?
Who are you?
I'm Manny. I'm on. You name it. Any. The
Who Boone?
Boone's a sniper, same as me. I. Me and his wife, we didn't see eye to eye on some things. We had some. Man, you name.
ที่จริงเราก็เหมือนเหมือนก็เหมือนคนเสือกเนาะ <laughs> บอกว่าไอ้เหี้ยมันมันเรื่องของมันนะแล้วเราต้องถามเขาทำไม <laughs> บางทีเป็นอย่างงี้ป่ะ คือคนนี้เราคุณต้องคุณคนนี้คุณต้องคุยดีๆนะ
Sure I know him. What do you want with him?
I looking for answer I have got to
Must be some. Yeah. I...
I need every day when they when
No. It's. Hey. See? No. Well, they gotta go, or this'll... It'd mean a... Just head over to...
โอเค เสร็จแล้ว
Yeah.
Come fight with me ชื่ออะไรวะ Left Confetti West One for Work Demo of Glow อ๋อ ภารกิจที่นี่เอง จริงๆก็คุณคุณสามารถเลือกทางได้ว่าคุณจะช่วยพวกโกลหรือว่าหรือไม่ช่วยก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ ก็ผมก็จะไม่ช่วยนะครับอยู่แล้ว เพื่อผมเพื่อกูจะเอาของนะครับ กูจะเอาของอย่างเดียวเลย เราก็ไปที่เลฟคอนกันเถอะนะครับ มันก็มันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเลฟคอนนะครับ แค่เดินไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณกิโลกว่าๆไปได้ก็ถึงนะครับ แต่ระหว่างทางไม่เจอเยอะมาก เจอตัวอะไรนะครับก็ค่ายหมด พวกโกลก็เหมือนกับพวกมิวแทนนะครับ แต่ว่าพวกโกลเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นพวกผีดิบมากกว่านะครับ เหมือนพวกผีดิบ เป็นพวกที่สามารถทนกับกัมมันตภาพรังสีได้ ก็เหมือนก็คืออดีตมนุษย์นั่นแหละ แต่เป็นมนุษย์ที่ถูกกัมมันตภาพรังสีจึงกลายร่างนะครับ แล้วก็เป็นหลายๆอย่างนะครับ ก็เออมาแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยพวกเรียกพวกโกลนะครับ แม่งอย่างกับซอมบี้ไอ้เหี้ยเรียบร้อย รีบจัดการรีบๆไปนะครับ ก็โอเค ที่นี่แม่งก็หลอนใช้ได้นะครับ ตัวอะไรวะเนี่ยไปเถอะ เข้าไปข้างในนะครับ ก็เป็นพวกห้องแลบของพวกไอ้พวกโกรยแหละ แต่เป็นโกรยแบบว่ายังมีสติสติของเขาอยู่นะ
God, but are you ugly. Get upstairs and talk to Jason before I... Your pranks won't work on me, Smoothskin.
ไอ้นี่ถ้าจะโดนล้างสมองเลย ไอ้หมอนี่ อ๋อ ตามเขาไป แล้วก็ว่าเราต้องรอเราต้องรออะไรอ๋อนี่ไง เจสัน
Hello, Wanderer. Please forgive us our humble surroundings. Our true home awaits us. Have you...
ใช้บีวอเดลเลอร์ into Novak
And they've been shooting them down like animals, have those... We kept... And now... One... The demon...
To say one of them one left at you.
But we have no hope.
Evening.
คืออะไรเราต้องช่วยเขาเหรอ เราเราต้องช่วยเขาปะ ยังไงอ่ะ แบบนึงนะ เราต้องหา Speak the Jason the leader of the Go แล้วก็สู้แล้วก็แล้ว ก็คุยกับเขา
Will you help us, Wanderer? I am Jason Bright, the prophet of the
อ๋อ
I pray that you will...
อ๋อ โอ เค
Will you help us, Wanderer?
เขาก็เออ เราต้องทำทำงานให้เขาอยู่ดีนะ ถูกปะโอเค